Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ศิรินะคะ ผ่านเพื่อนมาวันนี้คลิปสั้นๆและง่ายๆ จะพามาผัดกะเพราค่ะเพื่อน ผัดกะเพราไก่เครื่องในนะ นี่ก่อนอื่นเทน้ำมันลงไปก่อน ประมาณนี้นะ ใช้ประมาณสักสอง สองช้อนหรือหนึ่งช้อนโต๊ะประมาณนี้ นะใช้ไม่ต้องเยอะเพราะว่าเราจะผัดให้แห้ง วันนี้นะคะเพื่อนๆพี่ศิริก็พามาทำผัดกะเพราแบบง่ายๆนะ พี่ศิริก็จะใช้เครื่องแกงสองตัวนะ เครื่องแกง เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะเพื่อน วันนี้เราจะใช้เครื่องแกงสองตัวนะ เป็นพริกแกงนะ พริกแกงโขลกหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกสดนะ พริกสดเนี่ยเราก็ตำกับกระเทียมนะ ก็มีใบกะเพราแล้วก็ไก่เป็นชิ้นนะ แล้วก็เครื่องในค่ะ เท่านี้นะคะ ปรุงรสด้วยซอสน้ำมันหอยนะคะ และเครื่องปรุงรสดีนี่นะคะ เกลือนะคะ นี่คือวัตถุดิบที่ต้องใช้ทำสำหรับเมนูผัดกะเพราของพี่ศิริวันนี้ เดี๋ยวเราไปติดตามชมนะคะ ว่าวันนี้พี่ศิริจะผัดกะเพราไก่เครื่องในออกมาหน้าตาเป็นอย่างไร ไปชมนะคะเพื่อนๆ อ่า ก่อนอื่นเนาะเพื่อน พี่ศิริจะใส่เกลือเนาะ ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชากาแฟนะคะ อ่า เปิดไฟนิดนึง แล้วก็ลดไฟนะ นี่ไฟแดงอยู่ก็ลดไฟลงมาสักหน่อย แล้วก็ใส่พริกแกง ใส่พริกแกงลงไปพอผัดเครื่องแกงได้ที่แล้วใช่ไหมคะ ก็ใส่พริกสดลงไปผัด พอพริกหอมใช่ไหมคะ กระเทียมเหลืองแล้วนะคะนี่ เหลืองแล้วเราก็ ใส่เนื้อไก่ลงไป
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, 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 yeah.
เสร็จแล้วเราก็จะปรุงรสนะเพื่อนๆ ปรุงรสใส่รสดี ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ อ่ะ ประมาณหนึ่งช้อนเนาะ ใส่ใส่ลงไปมันก็จะได้อร่อย และซีอิ๊วขาวนะเพื่อนเนาะ กะเอา หนึ่งช้อนประมาณนั้น แล้วก็ผัดไป ใครอยากให้สีสวยก็ ใส่ซีอิ๊วหวานลงไปสักหน่อยนะ สีก็จะได้แบบ เข้มๆ น้ำตาลน้ำตาล คล้ำ แบบนี้พี่สิริไม่ชอบสี ชอบสีธรรมชาติแบบนี้ สุกแล้วนั่นเพื่อน นะ สุกแล้ว เราก็ชิมเนาะ ก็อาจจะขาดน้ำตาลไปนิดนึงเพื่อน นะต้องมีหวานสักนิดนึงใส่น้ำตาลไป ก็ผัดให้เข้ากัน นี่ ชิมดูนะ ชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะเพื่อน ชิมกันบ้านๆ รสชาติอร่อย แซ่บ อร่อยแล้วเพื่อน เสร็จแล้วก็ใส่กระเพรา เต็มๆไปเลย นี่ บอกได้เลยว่าแซ่บ <coughs> เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับเมนูผัดกะเพราไก่กับเครื่องในของพี่ศิริวันนี้ เป็นเมนูที่แซ่บมาก นะ เสร็จสมบูรณ์ นะคะ มาแล้วจ้า ใครหิวก็แวะมานะจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนู ผัดกะเพราของพี่ศิริในวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนท่านใดที่รับชมแล้วชอบช่วยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมเมนูอร่อยๆจากครัวพี่ศิรินะคะ ไปแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟใครหิวก็แวะมานะจ๊ะ แวะมาทานข้าวด้วยกันนะเพื่อน อร่อย แซ่บจริงๆ เขาบอกว่าแซ่บ แซ่บอีหลีเมนูนี้ค่ะ ควันฉุยเลย ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนสวัสดีจ้า